เหมือนว่าพื้นที่กทมจะเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่พรรคการเมืองพรรคใหญ่ๆอยากจะคว้าเก้าอี้สสนะคะค่ำคืนนี้จึงมีพรรคใหญ่ๆค่ะเปิดเวทีปราศัยหาเสียงกันรวมไทยสร้างชาติก็เลือกสนามกทมเปิดปราศัยกันที่สวนป่าเบญจกิตินะคะเป็นหนึ่งในผลงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐบาลของลุงตู่ค่ะไฮไลท์ก็คือการเปิดตัวผู้สมัครสสกทมหลังจากนำทีมไปสมัครเรียบร้อยแล้วรวมถึงที่แน่นอนค่ะจะได้ฟังการปราศัยหาเสียงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่งของพรรคด้วยนะคะคุณยานีไหว้ครูรายงานบรรยากาศสดมาจากด้านหน้าเวทีคุณยานีเชิญค่ะ
และวันนี้นะคะยังเป็นครั้งแรกค่ะของทีมเศรษฐกิจพรรครวมไทยสร้างชาติที่ได้ขึ้นเวทีปราศัยนะคะ
แล้วผมเปลี่ยนแปลงไหม เหมือนเดิมไหม
โดยได้ทักท้วงเรื่องของนโยบายการแจกเงินแต่ว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเองนี้ก็มีการแจกเงินจะมากจะน้อยก็แตกต่างกันค่ะ
นี่ปากหวานปากหวาน วันนี้มีแต่เพียงอย่างเดียวว่าอยากให้พวกเรารักกันมากๆรัก
พรรครวมไทยสร้างชาตินะคะจัดเวทีปราศัยหาเสียงครั้งแรกเลือกสวนเบญจกิติค่ะซึ่งเป็นสวนป่าที่เกิดขึ้นในยุค
พลัง ใช่ไหม ชาติใดได้รักสมัครสมาน
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่งของพรรคค่ะ
จะทำ การงานสิ่งใดก็ไร้ผล
และวันนี้ค่ะแกนนำก็มากันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาไม่ว่าจะเป็นนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคนะคะและแคนดิเดตนายกคนที่2ที่ย้ำถึงนโยบายหลัก4เรื่องคือรื้อสิ่งที่ไม่ดีลดภาระประชาชนปลดเปลื้องพันธนาการชีวิตและสร้างสิ่งที่ดีงามไปด้วยกันค่ะและนายเอกนัฏพร้อมพันธ์นะคะเลขาธิการพรรคที่แนะนำตัวว่าที่ผู้สมัครสสกทมทั้ง
จะพาประเทศย่อยยับและอับจน ประชาชนจะสุขอยู่อย่างไรจำไว้ นี่คือคำสัญญาจากรวมไทยสร้างชาติ รวมไทย รวมไทย บัตรกี่ใบ
33เขต33คนให้ชาวกรุงเทพได้รู้จักและรับทราบหมายเลขประจำตัวผู้สมัครค่ะ
เบอร์อะไร อย่าไปเลือกใบแรกนะสสเขตนั้นมีหลายเบอร์นะ
นั่นเพราะสสเขตแต่ละเขตนั้นเลขแตกต่างกันค่ะและย้ำเบอร์ปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคนะคะบัญชีรายชื่อเบอร์
มันมี 2 ใบใบแรกใบสสเขตไปเลือกตามเบอร์ของท่านนะไอ้ที่ถ้าเห็นรวมไทยสร้างชาติเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
22 แต่ก่อนหน้านั้นค่ะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรคซึ่งนำโดยนะคะ หม่อมหลวงชโยธิตนะคะก็ขึ้นเวทีปราศัยกล่าวช่วงหนึ่งถึงนโยบายหาเสียงของหลายพรรคว่าแจกจนเจ๊งไม่มีวินัยเปรียบเหมือนเป็นพลุงานวัดค่ะหลอกคนดูจุดเสร็จกลับบ้านก็เหมือนเดิมฉลองนายกคนใหม่ด้วยการเสียเงิน500,000
ไอ้ไปที่สสเนี่ย 22 เท่านั้น 22 22 22 และคูณด้วย
ล้านบาทและยังบอกว่านะคะกระเป๋าเงินดิจิตอล
จำได้นะ
45 ล้านคนรัฐบาลนี้ก็มีมาแล้วค่ะตั้งแต่ช่วงโควิด
จำได้คนนี้ไว้ได้
-19 และยังการันตีนะคะว่าหากรทสช.ได้เป็นรัฐบาลจะสามารถหารายได้เข้าประเทศถึง 4 ล้านล้านบาทมั่นใจว่าไม่ใช่ความฝันค่ะ
นะ ไม่ลืมนะ ไม่ต้องไปฝันถึงนะ จริงๆแล้วผมเขียนมาทั้งหมดเลย
เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อ คนที่ดูแคลนดูถูกประเทศชาติ คิดอะไรไม่ออกก็แจกแต่เงิน การแจกเงินไม่ได้แก้ไขปัญหาครับ มันเป็นการเพิ่มยาพิษให้กับประเทศ เพิ่มหนี้สินให้กับพี่น้องประชาชนทุกคน และจะทำให้ประเทศชาติล่มจมครับ
มีใครไปกั้นประตูไว้หรือเปล่า
ส่วนนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนานะคะประธานกรรมการด้านคุณภาพชีวิตของพรรคก็ชูนโยบายด้านสาธารณสุขในการแก้ไขปัญหาการเข้าถึงการรักษาของประชาชนค่ะ
ไม่มี ไม่มีผมดูแล้วผมบอกอย่าทำแบบนั้นโดยเด็ดขาดอย่าหลอกลวงคน ไม่มีนะ ถ้าป้ามาแสดงว่ามาจริงอ่ะมาหมดอ่ะ
ประกาศนโยบาย1เขต1โรงพยาบาล1 ศูนย์ผู้สูงอายุและคนพิการค่ะที่พรรคจะทำหากได้เป็นรัฐบาลอีกครั้งโดยเป็นนโยบายสำหรับคนกรุงเทพนะคะส่วนนโยบายในต่างจังหวัดนั้นก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปค่ะ
อย่าลืมนะแถววัดเอาให้หมดนะ จ้าจ้าจ้า มีใครถามอะไรไหม เอาพวกเราขึ้นมาร้องเพลงด้วยกันหน่อยได้ไหม
และนี่ค่ะเป็นบรรยากาศสดในตอนนี้ค่ะที่พลเอกประยุทธ์ขึ้นเวทีปราศัยมาพร้อมกับเพลงลุงตู่ค่ะ
ขึ้นมา ให้เขาเปิดก็ได้เขาร้องให้ฟังขึ้นมาครับเชิญ
และกล่าวเรื่องของการชูกรุงเทพที่ได้รับการยกย่องเป็นเมืองน่าท่องเที่ยวถึง
สมาชิกทั้งหมดขึ้นมา ทั้งพรรคทั้งบริหารอะไรไหมขออนุญาตที่จะ
6 ปีซ้อน และยังเปิดเผยด้วยนะคะว่ามีเที่ยวบินจองมาไทยถึง 90,000 ไฟล์ค่ะ
ให้ท่านลุงตู่อยู่บนเวทีก่อนนะครับจะได้ถ่ายภาพร่วมกับพวกเรานะครับ
จึงหวังว่าจะได้สสกทมแบบยกจังหวัด 33 เขตและยังยกผลงานของรัฐบาลนี้นะคะที่ทำมาด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นสวนป่าแห่งนี้ถนนหนทางโครงสร้างพื้นฐาน
เอาละครับ พี่น้องครับ ทำการอยู่นั่งอยู่ที่เดิมนะครับทุกคนอยู่ที่เดิมแล้วเปิดไฟแฟลช นะครับเปิดไฟแฟลชขึ้นมา
และยังหยอดคำหวานอ้อนคนกรุงค่ะว่าอยู่มา 30 ปี
แล้วเราจะได้ถ่ายภาพร่วมกับลุงตู่นะครับเป็นภาพแห่งความทรงจำในวันนี้เปิดไฟแฟลชขึ้นมาครับ
ไม่มีวันไหนมีความสุขเท่าวันนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะขณะเดียวกันหัวหน้าพรรคนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะคะ
นะครับ เดี๋ยวท่าน พลเอกประยุทธ์นะครับจะนำทีมทุกคนนะครับ
ก็ชูพลเอกประยุทธ์ค่ะว่าเป็นนายกรัฐมนตรีมืออาชีพนั่นเพราะว่าเป็นนายกมาแล้ว
อยู่กลางเวทีแล้วทุกคนจะหันหลัง
8 ปีทำมาแล้วทำอยู่แล้วก็จะทำต่อจึงขอโอกาสในสนามเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ
เชิญช่างภาพขึ้นข้างบนนะครับ ทุกคนหัน หน้าเข้าเวทีไปนะครับ
ขอบคุณคุณยานีค่ะ